สวัสดีครับ มาพบกับนัทอีกแล้วนะครับผม KYY Performance วันนี้เราจะมาดู HONDA JAZZ GK ด้านหลัง คันนี้เรามาทำอะไรกันวันนี้สำหรับคันนี้ติดตั้งแก๊สเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหาชุดแก๊สหรือว่ามีรถรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะครับและยังสงสัยอยู่ว่าติดแก๊สได้ไหมมีปัญหาจุกจิกหรือไม่แล้วก็ใช้ถังแบบไหน เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกันนะครับสำหรับตัว HONDA JAZZ GK เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ส่วนหน้ากันก่อนนะครับว่าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับแก๊สตัวนี้เนี่ยเราใช้อุปกรณ์ของ AG รุ่น Blue Box นะครับตัวหัวฉีดเนี่ย เป็นของเรียวนะครับ3โอห์มจากอิตาลีติดตั้งไว้ด้านหน้าท่อ ID นะครับเพื่อให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นแล้วก็ตรวจเช็ค ง่ายขึ้นนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย หัวฉีดรุ่นนี้เนี่ยเสียงรบกวนก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วติดเหมือนใช้น้ำมันนะครับ ตัวต่อมาหม้อต้มแก๊ส รับ 140 แรงม้า มีระบบ ตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติด้วยนะครับเนี่ยอยู่ด้านในนะครับผมตรวจจับแก๊สรั่วอัตโนมัติผมสำหรับ ใช้ในการเช็คแรงดันแก๊สถ้าเกิดมีการรั่วซึมก็ทำการตัดระบบทันที โดยปกติแล้วก็จะติดตั้งชุดแก๊สประมาณนี้ในห้องเครื่องนะครับเราติดตั้งตามมาตรฐานกรมการขนส่งทางบก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องจุกจิกแน่นอน เพราะว่าเราติดตั้งอย่างถูกต้องตามมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในการเราติดตั้งสวิตช์ตรงไหนแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับไปครับ อันนี้นะครับผม สวิตช์แก๊สอยู่ตรงนี้ นี่คือสวิตช์แก๊สนะครับที่เราติดตั้งอยู่ นะครับผมเดี๋ยวนัท จะสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทเครื่องได้ปกตินะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอเราสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ย ระบบยังไม่เข้าแก๊สให้นะครับผม แต่ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นอัตโนมัติหมด นะครับก็คือว่า รออุณหภูมิน้ำนะครับผมแล้วก็รอรอบเครื่องยนต์ก็จะเข้าแก๊สให้เองอัตโนมัตินะ พอเข้าแก๊สแล้วเนี่ยรถก็สามารถขับได้อย่างปกติแต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสนะครับสตาร์ทเครื่องมาขับออกจากบ้านไปเลยนะครับผมไม่ต้องรอว่าต้องเข้าแก๊สก่อนไหมไม่ต้องครับ เดี๋ยวระบบเขาเนี่ยจะทำการตัดให้เองอัตโนมัตินะครับอยากจะกดเปลี่ยนเชื้อเพลิง เหมือนเดิมครับกดตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะเปลี่ยนเชื้อเพลิงกดได้นะกดอีกทีนึง เปลี่ยนเป็นแก๊ส ง่ายๆครับ แค่นี้ นะครับไม่มีอะไรมากง่ายและสะดวกปลอดภัย มีระบบการแจ้งเตือนทุกอย่างแก๊สรั่วแก๊สซึมระบบมีปัญหาสั่งปิดอัตโนมัติแล้วก็มีเสียงสัญญาณบอกเราถ้ามีความผิดปกติใดๆรถจะสามารถวิ่งน้ำมันได้นะครับถ้าเกิดมีปัญหาหรือแก๊สรั่วแต่จะวิ่งแก๊สไม่ได้เพื่อความปลอดภัยแต่สามารถวิ่งน้ำมันได้ปกติก็ถ้าเกิดมีเคสอย่างนั้นก็มาตรวจเช็คที่อู่ได้นะครับนี่คือระบบความปลอดภัยของเขาในระบบของ AG Blue Box นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังรถกันนะครับว่าติดตั้งถังขนาดเท่าไหร่แล้วนูนไหม รถเตี้ยลงหรือเปล่าถัง ติดตั้งแล้ว สังเกตว่า ความสูงของรถนะครับ ไม่ได้เตี้ยลงเลยนะครับ ปกติเลยนะครับ มาดูด้านนี้หน่อย เห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยก็ยังเอานิ้วสอดได้นะครับ สบายๆนะครับผม3นิ้วนี่สบายๆสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรถ standard ก็คือติดตั้งแล้วก็ใช้งานปกติคือไม่ได้เตี้ยลงท้ายไม่ได้ห้อยอย่างที่คิดนะครับ ใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถังกัน คือไม่บอกก็ไม่รู้อะฮะว่ามันติดแก๊สเพราะว่ามันเท่ากันหมดเห็นไหมฮะ เนี่ยนะฮะเนี่ยระยะของมันเท่ากันหมดนะครับผมเนี่ยมือจับได้เลยก็คือมันจะเรียบเนียนเท่ากันหมดก็คือ ตรงนี้เนี่ยมีถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวนัทจะเปิดให้ดูนะครับผมถังแก๊สเนี่ยไซส์ขนาด 42 ลิตรนะครับเติมเต็มถังเนี่ยประมาณ 500 บาท 400 โลต้องมีวิ่งได้แน่นอนกิโลละบาทนิดๆนะครับผมประหยัดได้เยอะนะครับ นี่ถังแก๊ส ติดจริงๆฮะไม่ได้เอามาหลอกเนี่ยถังแก๊สโดนัท 42 ลิตรนี่ครับระยะกันชน 22 เซน ผ่านตามมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่ง 20 เซน นะครับถัง magnet สวยงามครับจัดวางสวยงามนี่แผ่นรองด้านล่างนะครับ กันเสียงให้ด้วยนะ นี่คือถังแก๊สนะครับที่เราติดตั้งก็เป็นประมาณนี้ อายุถังแก๊สเนี่ยอายุการใช้งาน 15 ปีนะครับแต่ว่าหลังจาก 10 ปีไปแล้วต้องต่อใบอนุญาตใหม่อีกหนึ่งรอบอนุญาตถังนะครับ ส่วนใบตรวจสภาพแก๊สเนี่ย ตรวจสภาพทุกปีนะครับปีละประมาณ 300-500 บาทนะครับส่วนมากก็อยู่ประมาณนี้นะเหมือนเราตรวจรถยนต์นะฮะแต่ว่าเพิ่มเติมถ้าเกิดติดแก๊สก็ต้องตรวจในส่วนนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ หัวเติมแก๊สอยู่ด้านนี้นะครับผมมีสายๆอยู่นิดๆนี่ครับนี่นะฮะถ้ามองจากด้านใต้เนี่ยจะมองเห็นนะครับผมแต่ถ้าเรายืนมองเนี่ย จากคนทั่วไปหรือคนขับรถตามมาเนี่ยไม่เห็นนะครับไม่เห็นแน่นอนเติมง่ายครับ เติมง่าย สำหรับคลิปนี้นี่ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและพี่ๆที่กำลังมองหา ในการติดตั้งแก๊สกับรถรุ่นนี้อยู่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้กับนัท KY Performance ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ มากันครับมาลองรถกัน ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงเครื่องสะดุดไหมที่สำคัญก็คือไฟเครื่องโชว์ไหมโอ้อันนี้สำคัญมากนะครับมีคนถามเข้ามาเยอะมากติดแก๊สไฟเครื่องโชว์ไหม ตอบได้เลยนะฮะว่าติดแก๊สเนี่ยไฟเครื่องเนี่ยไม่โชว์นะครับ ติดแก๊สไม่แถมไฟเครื่องฮะไม่ต้องเอาไฟเครื่องไปไม่สะดุดนะครับไม่กระตุกไม่รอบสวิงนะครับไม่อะไรทั้งนั้นฮะมีอย่างเดียวคือประหยัดอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็สำหรับแก๊ส GK เนี่ยตัวนี้เนี่ย เราใส่กล่องตัดปั๊มติ๊กน้ำมันให้ด้วยแล้วก็ใส่กล่อง reset น้ำมันให้ด้วยนะครับกล่อง reset น้ำมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลาเรา ใช้งานแก๊สแล้วเนี่ยเกณฑ์น้ำมันจะลดลง อันนี้เป็นคุณลักษณะของตัว Honda เขาเลย เราจะใส่กล่องรีเซ็ตเพื่อให้ค่าเนี่ยมันกลับขึ้นมาที่เดิม คือค่าที่เป็นจริงอยู่ในของระบบลูกลอยเพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสำหรับรุ่นนี้ว่าใช้ไปแล้วเดี๋ยวเกณฑ์น้ำมันลดแล้วจะรู้ได้ยังไงน้ำมันมันหมดหรือเปล่านะครับทั้งที่น้ำมันก็ไม่ได้ใช้เราใช้แก๊สนะครับก็ติดตั้งกล่องรีเซ็ตตัวนี้เข้าไปก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนรถปกติทั่วไปนี้ เราลองวิ่งกันดูนะครับผมฮะไปแล้วฮะ ไม่ต้องดูเลขไมล์ฮะดูความเร็วเอาแล้วกันนะฮะนี่ใช้แก๊สนะฮะนี่ขึ้นสะพานนะเขาว่าอืดจริงไหมนี่ จัดให้เลยฮะมองไม่เห็นด้วยข้างล่างมีอะไรเปล่าโอเคไม่มีอย่าทำตามนะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูเฉยๆรถมันโล่งนะครับไฟเครื่องบอกก่อนนะไฟเครื่องไม่แถมนะติดแก๊สกับนัทเนี่ยไฟเครื่องไม่แถมไม่ต้องเอาไปนะครับผมท้ายไม่ห้อย นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนขอบคุณครับ